Reseller store dot co. Easy to use, convenient and fast.
การสร้างสินค้ากำหนดหมวดหมู่สินค้า ร้านค้าแต่ละร้านสามารถสร้างสินค้าได้ไม่จำกัด การสร้างสินค้านั้นจุดประสงค์สำคัญที่สุดคือ เพื่อเป็นแหล่งข้อมูลสินค้า ให้ตัวแทนขายเข้ามานำข้อมูลสินค้า รูปสินค้า ไปโพสต์ขายตามช่องทางต่างๆ และยังสำคัญสำหรับการสร้างออเดอร์ ตลอดจนการแพ็คสินค้า เพื่อจัดส่งให้ถึงมือลูกค้าอีกด้วย เรามาเริ่มสร้างสินค้าสำหรับร้านค้ากันเลยครับ เริ่มจากคลิกที่โลโก้มุมซ้ายบน เพื่อเข้าไปใช้งานหน้าแรกของเจ้าของร้าน คลิกที่ปุ่มจัดการร้านค้าทั้งหมด หลังจากนั้นจะเห็นรายการร้านค้าของเจ้าของร้านทั้งหมด มองหาร้านค้าที่ต้องการสร้างสินค้า จากนั้นคลิกที่เมนูจัดการสินค้า คลิกปุ่มเพิ่มสินค้า ระบบจะแสดงฟอร์มข้อมูลให้ท่านกรอกข้อมูล เกี่ยวกับตัวสินค้าอย่างละเอียด เริ่มจากเลือกภาพสินค้า ซึ่งระบบจะแสดงรูปนี้ในทุกส่วนของระบบ ให้ผู้ใช้งานสามารถทราบว่าสินค้าตัวนั้นๆ คือสินค้าตัวใด ดังนั้นท่านควรเลือกรูปภาพที่สื่อถึงสินค้าตัวนั้นได้ดีที่สุด และแนะนำให้เป็นภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยนะครับ จากนั้นให้เริ่มกรอก ชื่อสินค้า รายละเอียดสินค้าคร่าวๆ หมวดหมู่สินค้า กรอกข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการขาย ได้แก่ ราคาทุน ราคาขายปลีก ราคาพิเศษ กรณีช่วงนั้นท่านมีการลดราคาสินค้า กรอกหน่วยของสินค้า เช่น ชิ้น แพ็ค กิโล ถุง ขวด กรัม กรอกน้ำหนักสินค้า ซึ่งหน่วยต้องเป็นกรัมนะครับ หากสินค้าของท่านมีหน่วยเป็นกิโลกรัม ให้นำไปคูณด้วย หนึ่งพัน แต่หากเป็นของเหลว มีหน่วยอื่นๆ เช่น ลิตร มิลลิลิตร ออน หรืออื่นๆ ให้นำสินค้าไปชั่งน้ำหนักได้เลยครับ ที่จำเป็นต้องใส่น้ำหนัก เนื่องจากอนาคต ระบบอาจมีการคำนวณค่าส่งจากน้ำหนักให้อัตโนมัตินั่นเองครับ จากนั้นให้กรอกจำนวนสินค้า ยึดตามจำนวนสินค้าที่มีพร้อมจัดส่ง หากท่านมีคลังสินค้าให้เช็คสต็อก และนำจำนวนล่าสุดที่มีในสต็อกมากรอกได้เลยครับ แล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญมากๆ คือการเพิ่มคอนเทนต์ครับ ซึ่งเป็นข้อมูลข้อความและรูปภาพที่ตัวแทนขายของร้านจะเข้ามาบันทึก คัดลอก เพื่อนำไปโพสต์ขายตามช่องทางต่างๆ นั่นเองครับ การเพิ่มคอนเทนต์สามารถเพิ่มได้ไม่จำกัด และสามารถอัปเดตเพิ่ม หรือลบคอนเทนต์เก่าๆ ออกได้ตลอดเวลานะครับ คลิกที่ปุ่มเพิ่มคอนเทนต์เพื่อเพิ่มคอนเทนต์ของสินค้าได้เลยครับ เมื่อกรอกข้อมูลสินค้าและเพิ่มคอนเทนต์เรียบร้อยแล้ว ให้เลื่อนลงด้านล่างสุด คลิกที่ปุ่มเพิ่มสินค้า รอสักครู่ ระบบจะแสดงให้ท่านทราบว่าสร้างสินค้าเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านเจ้าของร้านเพิ่มสินค้าทุกตัวที่ต้องการขายเข้าระบบให้เรียบร้อย หากสินค้าในร้านมีจำนวนมากกว่า สิบ ชิ้นขึ้นไป ทางเราแนะนำให้ท่านสร้างหมวดหมู่ของสินค้า การแยกหมวดหมู่นั้นจะช่วยให้หน้าสรุปออเดอร์ที่ตัวแทนขายใช้งาน ใช้งานง่าย ดูสะอาดตา เรามาลองเพิ่มหมวดหมู่สินค้ากันดูนะครับ เริ่มจากการเข้าไปยังหน้าจัดการสินค้าของร้านที่ต้องการ คลิกที่ปุ่มจัดการหมวดหมู่ คลิกที่ปุ่มเพิ่มหมวดหมู่ กรอกคำเรียกหมวดหมู่ หรือชื่อหมวดหมู่นั่นเองครับ จากนั้นติ๊กเลือกสินค้าที่ต้องการให้อยู่ในหมวดหมู่นั้น เลื่อนลงมาด้านล่างสุด คลิกที่ปุ่มเพิ่มหมวดหมู่ ระบบจะแสดงให้ทราบว่าสร้างหมวดหมู่เรียบร้อยแล้ว สร้างหมวดหมู่ให้ครบถ้วนตามความต้องการของท่านได้เลยครับ อย่าลืมว่าหากมีการสร้างหมวดหมู่ขึ้นมาอย่างน้อยหนึ่งหมวดหมู่แล้ว สินค้าที่ไม่มีหมวดหมู่จะไม่ถูกแสดงในหน้าสรุปยอดหรือส่งออเดอร์นะครับ เพียงเท่านี้การสร้างสินค้าและการสร้างหมวดหมู่สินค้า รวมถึงการกำหนดสินค้าให้หมวดหมู่ก็เรียบร้อยแล้วครับ หลังสร้างสินค้าเสร็จเรียบร้อย อย่าลืมกำหนดสินค้าแต่ละตัวให้ระดับตัวแทนขายด้วยนะครับ หากลืมสินค้าจะไม่แสดงในหน้าสรุปยอดหรือส่งออเดอร์ของตัวแทนขายนะครับ
Reseller Store dot co. Easy to use, convenient and fast.